และสิ่งที่อาสั่นเนาะแบบว่าถ้าเกิดไปคู่ชีวิตนี้โบอยากเจอแล้วกบบโบอยากได้โบอยากพ่อนะนี่ใส่ของผูใสยยน่นะแบบได้เจอชู้หลิ่นเอาเมียนหน่อยมันยังไอเดนวันมันนะคือโบอยากได้เพราะว่าผ่านมาแล้วในชีวิตที่ผ่านมาเนาะเคยเจอมาแล้วกับโบอยากเจออีกนะว่าไงฮะ ยังสุกเรือ,อยากระยาคล้อยแขงกันยกอยนู่น,กน,นำกันนั่นน่ะฮะเคทุกคนเนาะเปิดภาพมาในมรนีากาบมาพบก,กับสาวโสดคือเก่าทุกคนเนาะโดยโดยเอาสบายดี สี่ทุกคนเนาะแนะนำโตไหนมีสื่อ,อยังไงเนาะสื่อสารอาย่จากปีเลยสี่สิบสองโอ้ยอายุสี่สิบสองัน 42. นี้คือชีเคยสร้างคั่วมาแล้วเป็นบ่ไม่เคยสร้างมาแล้วอ่าจังไหนเป็นห้างบอลลูนเป็นใหม่เป็นห้างห้างมาได้จากปีแล้วเนี่ยเจ็ดปี เจ็ <JP. S 2> ดปีเ้ว่าต้องคือว่าของโสดมาดนแท้เออตั้ง,งตั้งแต่อ่าเลิกลากับคนเก่ากับบู้คบหาล้มกับผู้ใดขางไหนบ่แต่ล้มอีนลมยังไปแล้วกแากับผู้ใดวนะ่<อ>่หมักหักต่กนไดทีนะมีแต่คนเข้ามาลมม้มอีกที่ซื้อ ก็คืออ่าเป็นไปเคยมีสามีเนาะอ่าป้าห่างกันมาได้ยจุดปีแล้วและมีลูกหนุมกันจากคนสี่คนลูกสี่คนลูกอ่าสามหกครัวหรือเปล่าสามคนหนึ่งยังสามโอ้โคือลูกนี่อยู่นลำเจ้าหมดเลยเปล่าข่อยเบิดลูกอืมดูดอ่ะแต่ว่ามาในเมื่อนี้คือออกมาเปิดใจเนาะเปิดใจนี่ยังไงพร้อมที่จะชราสดเลยเปล่เนี่ย แม่แล้วนะวายห้องกับประมาณน,นี้แล้วเนาะต้องอ่าพร้อมสาลาสุดเลยทุกคนเลยอ,อืออ่ะคือเอ้ยนี่อายุตอนนี้นนนนก็40วันกี้เนี่42 42ย42 42ปีเนาะท่าว่าสีสามครอบครัวหรือว่ามีสามีอีกครนะั้งเนาะสีจำกัดอายุไว้หลายบันไดเนี่ย60ก็ได้ฮะ60ก็ได้ในชะ่ไหมอ่า66ชิพเนาะเลยแบบยับขึ้นนี่จังน้อยจาก60หาเดือน70นี่จะจะได้อดยู่ ได้อายุมันบ่ดูดูดูทุกคนออกมาเปิดใจเพราะว่าเคนนี่กะอยากสั really? hmm? ่งครอบครัวเนาะของสดมาหนี่กะถือว่าหลายปีเลยเด้เ <n> จ <jak> ็ดปีเจ็ดปีแล้วทุกคนเนาะยังมีภูเอาอยู่เออถ้าว่ามีผูหมักหักสนใจเนาะแบบว่ามีผู้เอาคือเจ้านี้คือเจ้านี่มีความพร้อมเนาะพร้อมโอ้โหดูดูแต่ต้องเลือกต้องเบิร์นบอกว่าคนต้องเป็นคนแบบใดแบบใดนะ ก็ยังไหนก้นตีฝากเอาจริงเมียยังแบบโบให้ตัวนะแต่ค bueno> ือบ่อยากเป็นค well> ือผู้เก่าอีกนะขออนุญาตถามได้บ่ผู้เก่าพูดเป็นในไหนผู้เก่ากันนะเป็นกระตัวเพ่อนกรเอาเมียน้อยหลายคนนะเพม่อนเคยเอามาเพือนเป็นทิศตรงผิดกลับมาขนาดอืมแต่นราอยากเห้เป็นแบบนั้นโดยโดยนนี nee ้คือจะเป็นสาเหตุที่ต้องเลือกลากันเนาะโอ้แบบนั้นคือแมนโบอยากเอาเนาะ ทาว่าผู้ใดที่สี่เขามาล้มเรือที่เขามาจีบเนาะหรือว่าจะาสั่งคอบคั่นั่นนี่ขอให้คนแบบมีความจริงใจและสื่อสัต์ต่อกันเนาะ<ด>อันนี้หาสิบหกสิบเจ็ดสิบก็ว่าได้ยโย<ด> <c oughs> จะต้องเลือกีอ่บอกบอกงเป็นคนไทยคนลาวเนี่นะคนไทยคนลาวก็ได้ก็แต่ว่าหักจริงขอเพียงแต่ว่าหักจริง หากจริงวางแต่งอะไรเนาะโ,โ,โอ้ถ้าว่ามีผูหมกักหักเลิ่มผูสีเอ้าเฮานี่กะจัดงานแต่งอีกวันนี่จแตเอาเงเ,เ,เล็กๆหน่อยแล้วผูกขอต่อแค้นมันบ่่แมอ่าให้เจ้าโคตรุงตา,<ล>าเ,เนาะโอกคปรรดาผู้เนาะนแต่สมมติว่าได้หอดมือสมหักสมบังเนะเาะออกเงินออกซานได้อยู่บ่นเนี่ยได,ได้มันบ่ ส่วนเพื่อนปัจจุบันนี่ก็ให้ลูกยูมันบอกว่ลูกกันใหญ่คนแล้วเนาะส่้ได้คู่ฟังไทยกับยูนั่เพิ่นได้บอไซได,ได้อยู่ไ้ได้อยู่เนาะโอ้โด,ดูถ้าในกรณีเพิ่นอยากมาดูน้ำเฮาอยู่พี่ได้สสะดวกอยู่บ่จะให้มาอยู่ได้แต่ว่าเพิ่นสอยู่น้ำเข้าได้บ่ะเพิ่นเคยอยู่เะเเพิ่นนะมันก็บ่มีปัญหาจังเนาะอยากมาอยู่พี่ม,มาอยู่ได้ อยากมาอยู่พี่อยากไปอยู่เอาไปคนกะได้หมดทั้งสองได้ได้เปิด<ม>ไปมาๆมาก็ได้นะมอสะดวกสบายเนาะโดยโดยทุกคนเนาะก็ถือว่าเพิ่อนออกมาเปิดใจเนี่ยมีควาพพมพร้อมอย่างแนนอนทุกคนเนาะคือการโอลมถ้าเกิดว่ามีคนมาจีบมาลมในนอนแบบก่อนแบบว,ว่าสีให้เพิ่นมาหมั่นมาคอต้องคุยกันโดน,นบ่โดนกระไดค่ะจริงใจต่อกันเถอะนะโดนก็ได ไม่ไหวแล้วแต่เขาจะคุยกันเป็นบ่ดเลยแน่นแต่แต่ว่าคนสอคนรมกันตกลงกันเนาะแม่นแน่มันขึ้นอยู่กับเขาสองคนนั่นน่ะของเขาสิแบบใดกับเขาอะนาโดยโดยเขาลมจริงใจวังแต่งเขากับกับอดุลโดยขอดอเป็นทางเวรเนี่ยมีความพร้อมหมบอเน้นเพื่อนเอื้ยนี่มีความพร้อมหมบอพ่อ แน่นอนเนาะอ่ากล้องแน่นอนหองโวนมาถึงเจ็ดปีแล้วทุกคนเนาะความชอบเนี่ต้องมีแน่นอนเจ็ดปีอย่างเขาแปดปีนะฮ่า่านดนเลยเลยอยู่เป็นโสดย้อนว่ามึงยไปเอาผมป่ะอย่างนี้ดูดูดูไปแล้วมีงก็ว่าเลยมีภูมิหมักอะไอยู่ไปถ้าวบ้ามีผู้เอออยากมาสั่งมาซาน้วยกัยินดีเนาะ แต่อยู่เพื่อนอยู่ซ่านนี่ก็เห็นอะไรเห็ดนาอยู่บ่แต่ละปีนาปลูกพักยามนี่กะบไปเห็ดนาแซงนะเห็ดนาแซงบ่อกเห็ดนาแซงอยู่ไซต์ไหนบ้านลูกไข่บ้านลองกระลองโอ้ได้ลูกไข่ทางไกลเห็ดนาแซงมันกะสิได้ดีคือเห็ดนาปีเขาอยู่บ่กานแงเงาเงาป่านที่เปิดได้บอกวัดศรีโสต่ว่างเงาบนแหล่ ที่ไหนเห็นหน้าแต่ละปีก e ับลูกวัวพาเห็ดถ้าจะเห็นนาปีกานี่ไปเก่าลูกปลอยู่เลยเลยปลได้เห็ดอย่ซื้อกินดูลูกนั้นมีป็นิงจากคนผู้ชายจากคนหนุ่มเป็นยิ่งหอยังน้อยเป็นยิ่งเดียวโอ้ผู้หล่าอะไรเงี้ยมังซื้ออะไรเงีนั่นคือลูกชายเนาะผู้ชายรอบครัวน่ะลูกชายกุ๊บบ่ะก๊กุ๊บสั่งกับครัวโอ้ดูคนไปอยู่ในเมียเออคนไปอยู่เพียงแต่ว่าไปเห็นนาเฉย เพลงมาเฮือนจริงต่ไปเห็ดน้าคุณชื่อนี่เห็ดน้ากันแปลงอ่ะนี่จะเที่ยวไปเที่ยวไปจอบเอาหน่อนะจะไปนอนอยู่กุ้นเที่ยวไปจอบเนาะุดหนึ่งไปเสนองโดนูดโดูเนาะนี่คือเรื่องราวหรือว่าภายในเฮือนเนาะเกี่ยวกับลูกกับเต้าวอย่งไรคะเนาะคือคืออะไรคือเอายมาเปิดใจถึงไงทางทางลูกมันก็เห็นดีนะมอยู่บ่ ลูกกะห้เอา่ะมีภูมิหาคจูกะห้เอา่ะอืมยันบาโว่าแม่อายุหลอะไรล้วลูกกะยังไแล้ว <c oughs> ยันบ่าบอยเอาบอยย่างฮะนะบ <c oughs> อยลูก,กบอยอาโอ้ก็ดีเนาะม่ผูหักาูภเบอยอย่างกให้เอาฮะดยดโดยมันก็ดีเนาะมาชันนอ,อแปลว่าเออทั้งลูกก็จะได้อุ่นใจเนาะแบบว่ามีภูมาเออภูเบึงแม่เฮาเลรวมาดูแลสอยมาชันนอ อ่าคุณนาะแม่ก็สิได้มีความสุขอีกอืมทึกมื้อนี่ก็ความสุขกอยู่กับลูกก็มีความสุขอยู่แต่ก็มันสิมัน่มีความสุขไปแบบนึงโดยเ่นวสุขแบบนึงมันสุขคนละแบบเนาะไงกันเนาะอืมคนละแบบดๆคนเนาะกฝากหนมเนาะบ่ว่าสิเป็นหนุ่มไทยหนุ่มลาวหรือว่าหนุ่มที่ว่าไปงานอยู่ต่างประเทศเนาะ สามารถโอลลมได้ถ้าหากว่าเห็นคลิปนี้แล้วเอออยากโอลลมเนาะอยากทำความผู้จักนี่ข้อมูลทางติดต่อมีอย่างไรให้ทางคนไหนทางเฟซก็ได้ทางวอนแอปก็ได้ทางไลน์ก็ได้นะโอ้ได้ทั้งสามทางคือสามอย่างนี้พร้อมแจกกันเลยเนาะโดยก็จิมีเวลาคุยผู้บ่าวลมผู้บ่าวบ้างตรงไหนมีมีมันบ่ทุกมมือนี่ชาชันกะไม่ได้เห็ดเบี้ยทำงานหนึ่งเป็นรักบ่าไม่ได้เห็ดเบี้ยดูเพื่อนอะไรกับ ไปเบิ่กนาเส้นปลูกพักงานเกี่ยวกับเงินเงื่นหรอนี่ยโดยโดยโดยแบบเงินคำนำไส่หนิเงี้ยลูกประสงลูกฮะอ้ดีเนาะดีได้แบบนี้คือลูกฮะเขาเลี้ยงลูกใหญ่แล้วนี่อ่าลูกแบบเขาไปพึ่งพาลูกได้อย่างไงกันเนาะโดยอเด้อโอ้โือว่าเป็นครอบครัวที่แบบเออสมบูรณ์ขาดขาดแต่สาวรักสาวใหญ่ยังไงกันเนาะเด้โอ้โด้ออ่าทุกคนเนาะ เลออันจากถามดูเรื่องคู่ชีวิตเนาะที่ซาสันจันเลือกไงน,นะถ้าเกิดว่าคน,นอาจจะมีแบบว่ามีกินเหล้าแน่กินเบียแนอาจจะสูบยาดำแน่นี่นะก็ได้กินเหล้ากับแบบไปงานไปยังกินบโเมีติว่ากินผ่านมือผ่านวันเนาะกินแบบไปงานไปหาโมได้เอาได้นะอมีติว่านอนอยู่ไปกินนั่งอยู่ไกินก็ลำบาได้แบบนั้นเนละ เดีเขาไปกบหมูจังสันค์หน่อยกันหลับได้เนาะสังสังค์พรมหลับได้นะโดนดูมันจีนอนอยู่ก็กินนะนะก็นอนอยู่กินในการเือหลับหมได้สุญญาก็หลับได้สุดยาก็ได้เนาะได้อะคือยังไงคือกินกินเหล่ากินเบี้ยวหรือสุญญานี่คือได้โยแต่กัได้เอาแบบว่าเออสมเหตุสมผลเนาะบุ๊มเนว่า นอนตื่น้ำแรปปัทโทเย็นมากรึบนอนจะรับโบได้แล้วะบ่ได้ในนอนลหลายคนก็คือชีวอยากได้แบบนี้เนาะอยากได้ได้แบบนั้นดูยๆและสิ่งที่อาข้าวสั่นเนาะแบบว่าถ้าเกิดบด้คู่ชีวิตนี้บบอยากเจอแล้วก็บออยากได้บบอยากพ่อนะนี่ใส่ของผู้ช่ไหมแบบได้เจอเจ้าหลินเอาเมียหน่อยมันยังไอเนวันนันนะคือบบอยากได้เพราะว่าผ่านมาแล้วในชีวิตที่ผ่านมาเนาะ ดยเคยเจอมาแล้วก็บออยากเจออีกนะว่าจริงมายังสุกเรื่องยากกระยาห้อยา้แข่งกันอยู่น้ำกันน่ะนะตัตัวบอยังกันน่ะนะโดยถึงมาผู้ชายคนนั้นจะมีบ่มีแลวอยู่ในระดับกลางก็คือได้เนาะได้จริงแต่ว่าให้มีความจริงใจครับต่อกันเนาะไม่สัดซ่อต่อกันมีกบ่าให้มีดิ้นกบ่าให้ริ้นตัว เ okay, ok, กิดว่าเจ้าลินจะมาบอกตาว่้าเขาแบบ่ได้ทางกันเ<อ>้าบ่ได้ก็คือแยกทางกันทีกลัวาถ้าเอาจับได้มันจะลำบากมันก็ซา,ายเกินสิแก้นะโดยที่ผ่านมากับมันเกินเลยก็เลยยาอ่าเกินความอดทนของเขาเนาะเขาเอามาเฮืน่นเขากระอุดบนะ่ดได้เอามาเคื<ำ>่ืนซ้่เขากขยังให้เขากาบริาการอย่าี้ก็เราบ่อยากพบกอีกแบบนั้นนะ ว่ในกรณีนี้เขาบดบอยอยากเจอบอยอยากข้อเนาะเป็นเรื่องอารมณ์ของคนนี่ใช่มันก็จะมีแบบข้อแบบเย็นแบบต่างอยู่นะอารมณ์จะรับได้ยุคใจคือดีต่อกันนี่แหละโดยโดยนะคนเนาะโอเคก็คือว่ายังไงคือการที่ออกมาฮักคูเนี่ยมันกับบดมีอย่างมากมายเนาะบ็ได้แข็งขัดว่า ต้องอันนั <c ười> ้นอันนั้นบ่ได้อันนี้บ่ได้ผู้แม่เนาะบ่ได้เลื่องอ่าก็จะให้อาจารย์มีการตัดสินทางการนะโดยกบ่ได้ว่านะโดยโดยการสืบสิ้ด้วยกันแต่เราสัญเขาสังคมเออได้ได้เบิดคนมันก็มีเข้าสังคมมันจังอยู่ได้ไปได้นะแม่เนาะเราสัญญาไปหาหมูเกือหมูมาหาโตัวมี่นะ ก็ต้องหับได้ตัวเรไม่งาต้องเข้าใจกันนะต้องขาใจขาดเท่ากันยังมีหมู่มีพวกเนาะเมดแตแม่นนั่นแหละจช่ไหมเจอไปเฮื่อนมูหมูชวนไปก็เออไปได้นะมึงจะมูมากกับมานะแต่บริได้ห้บริได้บังคับนะโดยาโดยคนเาาเกิด่าได้โอรมกันนี่คือสขาแจกันงาอยู่เนาะบึงเนาะว่าบรินี้ขอบังคับขอห้าม เราได้มีความอาบว่าจะหายตัวว่าหลีนเป้เหนั่นน่ะคือผ่านมาอ่ะเรได้ดูเรื่องสูงสาวเนาะสูงสาวแอบมีเมียน้อยบ่เนาะอมาซานโมืมคือแบบไปน้ำหมูมันจะมีอยู่แล้วกูเสร้าอย่างนี้แต่เรื่องธรรมชาติของมั่นะนาดเลยแม่ผมเองเสบังคับมาทุกอย่างนาดจะมีมันจะมีผูเจ็บกู้สาวไปกินเหล้ากินเบียร์มันไม่ได้ห้ามเรื่องนี้นมเขาจะว่า อย่าเอามาเฮือนมาซานขนาดไปมันก็มีแล้วเนาะคนเฮาแนี่ยไปกินเหล้าแน่นอนเนาะโดยถึงว่าเจ้าจะไปเรือาจตั้งวงเนาะเดี๋ยวมันอาจจะมีอยู่ผู้สาวเนาะมีโมยินเหล้าอยู่มีอแหลแก็มีแบบอะไรบังคับเรื่องนั้นนะโดยโดยโดยแตโดยบางคนเนาะอ่าโตก็ถือว่าท่านเงยนึ่งคับใจกว้างเติบเนาะคันสีบเอาไง ไใ้กครับในขนาดมีผู้ชายผู้สาวยินกับบริวารยังบริวารเลยเป็นจำพวกควงัวเอามาอยู่เป็นทิดจองทิดอย่างบริวารเอ๊ะสิ่งบุรได้ให้บุรได้ด่าเขาได้สองคนบุตรได้เราเอโอ้โหต้องใส่ยังไงเสยอยู่แสดงบริวารแข่งกันมีผู้สาวยินเรายินเบี้ยกันเลยอย่าให้ลืมทั้งผู้อยู่เฮือนน่ะยังยัง้แข่งกันคือเก่าหน่ะโดยโดยโดย สตาแบบว่าคันมาพามาขึ้นมาซานมาอย่างไรมาเหยียดชีเหยียดจับกับคนเนาะว่ายังไงกันเหตุใช้กั้นพดว่ายังไงกันเนาะเลยกหลับก็ได้หรืออาจจะเห็นแบบทางเอือยบอกว่าเบาว่าบอกคนจังได้ใจบนาแม่เนาะกระโบเข่าใจว่าเคนคิดแบบใจน่ะกระโบกุจักน้ำแต่เบิ่์ทางเกย์เนี่ยคือสิเป็นคนอารมณ์เย็นเหมืออาจจะนิ่งๆกะคิดมีเหตุผลมั่นวะ คิดไหนคิดเอาเองแหละว่าแบบใดคิดเอาเองเลยแน่นอนเนาะเอาให้คิดไปบาร์คิดใส่ใส่บุญเจะโตเนาะใช่แม่เราต้องคิดใจว่าติดต้อนหมักว่าต้อนนั้นลูกเฮามีแล้วบานี้ฮะครอบครัวเฮาเด้ดินกินก็เบิร์ตว่าเออเดี๋ยวนั้นเราก็ต้องคิดใส่ครอบครัวเฮาได้หรืออย่างนี้คือลูกบ่ลูกเต่าอุ้งสันกั้นดูดูนะทุกคนเนาะถ้าเกิดว่าผู้ใด อยากมาซามาซาก็เพิ่นเนาะกาให้ฟังคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะอ่าฟังแล้วก็คิดทุกคนเนาะว่าเออที่เท่านี้เป็นอะไรพอสิผักไดบอหรือโอเคบอแต่สำหรับผู้สัมภาษณ์นี่บอกได้ว่าโอเคเดี๋วกันเนาะหายากน้ำแบบนี้เนาะหายากได้แบบนี้ทุกคนเนาะหลายๆคนนี่คือสีอยากเจออยากพบญิงแบบนี้เนาะหลายหคนก็ได้ก็คือโอกาสวิ่งก็ได้มาถึงแล้วสำหรับหนุ่มๆที่อยากสั่งครอบครัวเนาะทุกคนเนาะ เือทั้งเกยัะมาเปิดใจในวันนี้กันอยากสั่งซา,าหให้ดีทุกคนเนาะวันนี้มาเปิดดินดินหัวเนาะขอต่วา่าเข้ามาแล้วให้นี่แต่ความสื่อสารและจริงใจต่อกันดีๆส,<ว>ส่วนประวัติเจ้าจะแน่ใดกันแล้วแต่เนาะจะดีหรือบุรดีแต่ถ้ามาอยู่ทำกันแล้วเนาะให้<ว>ปรับปรุงเขาหากันเนาะนนะถ้าหากว่าเนาะเห็นเอ่ยออกมาถ่ายคลิปทังนี่โอ้ยอยากอยากมาเยี่ยมมายามด้อยากไปหาดีตัวจริงจะเป็นอย่างไรดีนะเอ่ยกัแส่มาบอ มาเบิ่งก็จริงกต่มาได้ว่ารับได้บอคนตัวนี้นะกมาได้โดยอาคนมาแล้วโอเคตรงนั้นสเปกอะคุยกันสื่อสารกันต่อเนาะแม่เอาได้เป็นว่าเอาได้ว่าเอาได้นะโดยโดยโดยคือเรื่องนาตาเพิ่นกับท่านเคยบ่ได้อะไจำกัดอย่างเนาะหรือว่าต้องหาแต่คนหล่อๆบ่ดอเลยนะบ่เอาซ้ำกันอ่า ว่าแหละจะรอจะรวยจะอะไรก็แล้วแต่เนาะสำคัญเลยต้องเชื่อราไปใจบุดีเหมือนอย่างาลิ้นไปผ่านมือผ่านวันมนะันโดยกับบเอาได้พออยากได้สำคัญคืออยู่จิตจิตใจเนาะแมนเอาโดยจิตใ,<อ>ใจขนาดแบบว่บาถ้าเขาอ่ามีสามีแล้วเขาอยู่น้ำอบอุ่นสบายใจนี่จะดีกว่าเนาะเอาแล้วเขาตึกต้กันอยู่แล้วมีความอบอุ่นบ่ปิดบ่เทียงกันคืออยู่ไป รอดนะนะโดยโยถ้าเอาอะไรทำมาว่าหนึ่งทำมาบุญว่าวตื bueno. ่นมาว่าบุญหนึ่งมันอยู่ไปกันบ่รอดนะนะโดยเอ่ทุกคนแม่นความก็อย่าเป็นวะเนาะอ่ะทุกคนเนาะก็มีแต่ว่าทางสบสารเองกลับมาสัมผัสในเรื่องคนคือเรื่องคนหนึ่งอยากได้เนื้อคู่เพื่อจะได้อยากได้ไอรีเนาะทุกคนเนาะบ่เดียวว่ามาเปิดดินหัวสร้างคอนเทนต์เพราะว่าเห็นยังจะซื้อคนคือเพื่องคนหนึ่งได้ไอรีกับฝั่งนุ่มได้ไอรีโดย เพราะว่าสิเป็นหนุ่มทางเฟซทางไลน์หรือทางวอตแอบเนาะก็โอ้ลุเอ้ยผมได้เพราะว่าเอ้ยมันก็มีเวลาคุยน้ำเนาะเวลาคื็พอได้เห็นอย่างนี้โดยแม่แม่เติมเงิที่เอาแต่ต่อไปนาแซงเป็นสวนเพื่อนนะโดยโดยโดยโอเคทุกคนเนาะกักัสิบอสอะไรห่างเลยก็ทำกัสิคอสัมผัสเพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่าถ้าหากว่าเออนุ่มๆของคาใจเนาะที่บอสสิลัตนี่ยัง WhatsApp, <indie S 1> ไม่ได้ถามคำถามที่ยังหู้ให้กะ มาถามด้วยเพิ่นโดยตรงเนาะคุยกับเพิ่นได้ทุกคนเนาะเพราะว่าสิเป็นเรื่องหยังกันแล้วแต่คุยกับเพิ่นได้จะจะชัดเจนแล้วก็แน่นอนเนาะโดยอ่ามีแต่ฝังนมสำหรับมีทางบาสเองก็กับสาวสันเนาะก็สิขอจบคลิปอ่าจบวทนกมื้อหน้ามื้อจังค่อยว่ากันใหม่นะเอยเนาะโดยโดยสบายดีสบายดี